ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีธนูนะคะ 5 ราศีนี้ ดวงเฮง2เด้ง เงินดี2ต่อ เงินทองล้นมือเลย ก่อนจะไปฟังคำทำนายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ ใครที่อยู่ในคำทำนายนี้ห้ามพลาดนะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ ราศีมังกร การเงินเนี่ยเขาบอกว่าจะดีมาก มีโชคดีเรื่องของเงินทอง ติดต่อการเงินอะไรช่วงนี้เนี่ยสำเร็จทุกเรื่องเลยนะ สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังก็มีโอกาสจะได้ด้วยนะ ใครที่ติดต่อในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้มีโอกาสเป็นไปได้ทุกเรื่องเลย มีโอกาสสมหวัง ใครที่รองานหรือได้เจรจาเกี่ยวกับงานเนี่ยก็จะมีความสำเร็จเข้ามานะคะ ต่อมาค่ะราศีกุม ดาวการเงินเนี่ยชุมนุมกันรวมกันหลายดวงเลยนะคะ ของชาวราศีกุมเนี่ยจึงทำให้มีรายรับเพียบเลย มีรายรับหลายทางเลยนะคะ ทางนู้นก็มีทางนั้นก็มีทำงานเสริมก็จะได้เงินเพิ่มนะคะ มีเงินเข้ามาหลายช่องทางเลย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเลยนะ แถมมีเงินเข้ามาไม่หยุดเลย การงานก็ดี การเงินก็ปัง เรียกว่าช่วงนี้ทำหลายอาชีพเนี่ยดีมากปังมาก เฮงสุดๆ ต่อมานะคะ ราศีมีนค่ะ การเงินดีติดต่ออะไรก็มีผลสำเร็จได้ดีเลย เฮงเฮงปังปังทั้งงานและเงิน มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้ข่าวดีที่จะเข้ามานะคะ แถม การงานดีไม่พอนะคะ โชคลาภยังมีเข้ามาอีกด้วย อาจจะมีโชคลาภด้านการเงิน อาจจะมี โบนัส มีอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับเงินนะคะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเงินเนี่ยเข้ามาแน่นอน ต่อมานะคะ มาที่ราศีพฤษภค่ะ ดวงการเงินเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะในช่วงนี้ ประสบความสำเร็จในการเจรจา ติดต่ออะไรก็เป็นผลสำเร็จดี ยิ่งถ้าเป็นการงานที่เกี่ยวกับการพูดจาแล้วเนี่ยดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ เป็นอาชีพที่ต้องพูดคุย ต้องสื่อสารประสานงานอย่างเงี้ย ถือว่าดีมากเลยนะคะช่วงนี้ แล้วก็จะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย เขาจะหยิบยื่นโอกาสดีๆ ยื่นงานดีๆ เงินดีๆเข้ามาให้นะคะ หรือราศีนี้เนี่ยคนที่ติดเงินอยู่อาจจะเอาเงินมาคืนก็ได้นะคะ แถมยังมีโชคลาภเข้ามาแบบทั้งทางตรงและทางอ้อม ไม่ว่าจะถูกหวย หรือ จากคนเอาเงินมาคืนเนี่ยเรียกว่าทางตรงทางอ้อมนะคะ แล้วก็จะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆอีกด้วย ต่อมาค่ะราศีสุดท้ายราศีธนู คุณเนี่ยจะมีเงินล้นมือเลย เพราะว่าจะมีแต่ความเฮงความปังแบบ2เด้ง มีโชค2ชั้น อะไรที่เคยได้เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เหมือนใครสมมุติค้าขายก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้น เหนื่อยเท่าเดิมกำไรเพิ่มขึ้น งงสิ งงเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นมาจากหลายทางด้วย มีความสำเร็จในการเจรจาทางการเงินการงานสูงมาก ทำให้ใครๆเนี่ยก็อยากจะมอบโอกาสดีๆให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคอะไร เรียกว่า5ราศีนี้เนี่ยเก็บครบหมดเลยนะคะ และนี่ก็เป็น5ราศีที่จะมีความเฮง2เด้งมีเงินล้นมือนะคะ ใครที่ชอบคำทำนายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามดวงดีทุกช่องทางไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ